สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาเบิ่งบ่าวน้อยเอาหลาน
น้าบ่าวแหล้วเนาะ เอิ้นน้าบ่าวได้
อืม เป็นน่ะว่าแต่ว่ามื้อนี้สายป่านงอแงพี่น้อง งอแงแล้วก็บ่นอนบ่ค่อยนอนดึกแต่ก็ยังบ่นอนปงก็ไห้
บ่นอนมื้อนี้ เอาโป่งมาให้ อุ้มให้อยู่เฉยเฉย
เอออุ้มเพิ่นอยู่เฉยๆ
เนาะ คิดฮอดพ่อบ่
คิดฮอดพ่อบ่จักพ่อก็บ่โทรมาเฮ้ย
อืม อืม อือฮึ พ่อจะทำงานหนัก คาโควิด
สายป่านสายป่านชื่อสายป่านสายป่านเนาะมีไม้เอกซะเนาะ
เนาะ อืม
ตอนทำอิฐน่ะบ่มีไม้เอกตอนนี้คือจั่งตอนเอาลงมีไม้เอก
อืม
แล้วก็บ่มีคือไปเปลี่ยนใหม่
ก็บ่มี จักก็อยากให้มันปานปานนี่แหละ
สายป่านป่านซะมีไม้เอกเด้อพี่น้องนี่
ปานนี่แหละ เอาทักทาย
ทักทาย เอฟ ซีแหน่
ทักทายเอฟ ซี แหน่
สบายดีเว้ยสิ
เดี๋ยวสิขี้ใส่แล้วแหละ
ขี้เปียด
เบิ่งเสียงขี้ ขี้ปวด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 ปานบั้งไฟ
สั่น
อืม
มันจั่งสั่นแน่นอนเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเกิดทำอิฐเนาะ
อืม
นอนพี่น้องมื้อนี้ก็นอนน้อยหนึ่งบ่ค่อยนอนหลายป่งก็ไห้ป่งก็ไห้สงสัยกินนมบ่ค่อยอิ่มมื้อนี้มื้อนี้ข้อยก็แบบว่า
มันผิดผิดกรรมเนาะหน้าตู้
ผิดกรรมหน้าตูบ
เออ มันผิดอิหยังนะ
ผิดน้ำผึ้งกินน้ำผึ้งเฮ้ย
หั้นแหละ
ปวดมับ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 เมื่อคืนนี่แม่นบ่
มันผิดแต่คืนนี้บ่
เออแม่นบ่กูลุกมาพ่นยาเอียดเอียดเอียดได้ยินอยู่บ่
เป็นแนวนั้น
บ่ได้ยินเฉย
<laughs> เนาะ อันนั้นเด้
ลุกขึ้นมาพ่นยากินน้ำร้อนตอนเที่ยงคืนเลย
เอ้า อืม
ปวดเส้น
เพิ่นก็บ่บอกไปเด้เนาะ
อืม
มึงเฒ่าก็บ่ได้บอกอีแม่
บ่ได้บอกแหละ
เออก็บอกอยู่ว่ามันผิดน้ำผึ้ง
นึกว่ามันสิเซา
น้ำผึ้งมันน่ะ
นึกว่ามันสิเซานี่เด้อเฮ้ยก็เลยบ่บอกไผมายามมื้อแลงมันก็ยังแบบหนักๆอยู่เนาะมันแบบว่ามันน้ำนมก็บ่ค่อยมาพี่น้องถ้าผิดกรรมปุ๊บมันก็สิน้ำนมบ่ค่อยมาโลด
มันไปกองหญ้ากองมัน เนาะมันเป็นแนวนั้นเนาะ
มัน อืมจักมันเป็นหยังเนาะมันคือเป็นแนวนั้นวะ
คันหมอคันเราบ่ได้อยู่กรรมมันก็สิบ่เป็นแนวนี้บ่
บ่เป็น
เนาะ
อะเขาคือกินได้เบิดวะเนาะมันเกี่ยวอิหยังวะกันอยู่กรรมเนาะมันคือกินอิหยังบ่ได้งงเออ
<laughs> จั่งใดสิอยู่กรรม
เนาะแปลกอะดิก็แปลกแหละพี่น้องเนาะจักมันเป็นแนวใดมันจั่งเป็นจั่งซั้น
เอาดูดนมดูดนม เอากินนมกินนม
เอานมให้หลานกิน
กินนมกินนม บ่ติง เอ้า มันเดียวไปข้างเดียว โอ้ จั่งใดก็หัวบิด
ข้อยไปเข้าไปเบิ่งใน YouTube แหล้วเพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเดี๋ยวหัวเด็กน้อยก็สิเปลี่ยนแปลงเองโดยธรรมชาติ
อ๋อ
มันสิปรับรูปเองโดยธรรมชาติของมัน
บ่ต้อง
บ่ต้องไปเฮ็ดให้มัน
บ่ต้องไปนั่นบ่
เออ
นอนข้างนั้นข้างนี้
เออแม่นบ่วะข้อยเข้าไปเบิ่งใน YouTube แล้วแหละหมอเขาบอก
บ่
อือดังมันก็บ่
แต่คนหนึ่งบางคนมันก็ยังบิดเบี้ยวจั่งซี้ คือหน้าข้อย
เบี้ยวเลยเนาะ
หน้าข้อยก็ยังเบี้ยว
<laughs> ข้อยย้านรูปหน้าเจ้าเบี้ยวมาตั้งแต่เกิดแล้วมันก็เบี้ยวเลย
อือ อะไรเหี่ยวใส่กู
<laughs>
<laughs> เหี่ยวใส่กู
เหี่ยวซื่อๆได้นี่คันขี้จักสิส่ำใด
<laughs> โอ้ คือเหี่ยวหลายแท้วะ อู้
<laughs> มันก็เหี่ยวจั่งซั้นแหล้วว่าเด็กน้อย
<laughs> มีผู้ชายเครื่องให้ อืม
โอ้
โอ้ สินุ่งชุดที่นอนวะ
เหี่ยว สินุ่งชุดที่นอน
<laughs> บ่ติงอยู่มื้อไหนเบิ่งหน้าไกลๆน่ะ
เบิ่งหน้าสายป่านไกลๆบ่อยากเอาเข้าใกล้ได้ปานใดเนาะพี่น้องเปิดแฟลชเดี๋ยวเสียสายตา
<laughs> เหี่ยวแล้วก็บ่ติง
อุ้ยหลานเหี่ยวใส่
มันเป็นโพดเนาะหน้ามันเนาะ
ตกใจ มันเป็นโพดหั้นนี่แต่ว่ามันลงแน่แหละพี่น้องเพราะว่าทาขี้หมิ่นหั้นนะซุมื้อหั้นบางเทื่อขึ้นหลายกว่านี้อีกนี่แหละมันลงแน่
มันจักโดกบ่
ในโตมันมันก็ลงกว่านี้แหละ
อือ อืม
<laughs>
อืม
เหี่ยว
เอา
<laughs> ตดเบิ่งหาสายป่านตดเบิ่งหา
โอ้ ขนาดขี่ก็ยังสูดปานบั้งไฟปุดๆเบียดอยู่
<laughs> อ๋อ
ยามขี่แล่นหนีตั้งแต่ข้อย <laughs> บ่ได้เมี้ยนเดะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่ได้จับให้
ข้อยยังเมี้ยนขี้เจ้า เจ้าก็เมี้ยนขี้ลูกข้อยติ
<laughs> เอื้อย เอื้อยผู้กกเนาะ เคยเมี้ยนขี้เลยนะ
เออเมี้ยนขี้ซักผ้าอ้อมเจ้าเด้
แต่ยังน้อย
อือเอาไปตบอยู่ริมเสเด้คุมื้อคุมื้อ
<laughs> อันนี้บ่ได้จับนะ
คุมื้อนะ
มันได้ยินมันขี้แล้วก็แล่นหนีโลดแหละ
นี่
เนาะ
ได้ยินขี้แปรดด้วยก็
อืม
แล้วไปโลดแหละบ่ให้ถ้าอุ้มอยู่จั่งซี้หั้นมันสิเคยมือเลยแหล้วคันอุ้มจั่งซี้แล้วบ่ให้
เนาะ
อื้อปลงเบิ่งหา
ปลงแล้วสิให้แล้วบัดนี้เนาะ
บ่ให้ดอกลองลองปลงใหม่
เฮ้ย
ปลงได้ให้แล้วคันมันเคยล่ะมันเคยอุ้มล่ะ
<laughs> อยู่ซื่อๆอยู่บัดอุ้ม
อยู่จั่งซี้แหละ
เอาปก จับคอเสื้อแล้วก็ปลงก็ได้ติ หิ้วเอา
<laughs> หิว
จะได้เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันต้องไปแพ้อันนั้นฮะ
หือ
เออ จับหัว จับก้น เออ แล้วก็ปลง เออ
อื้อ
เออ
อืม
เอ้า
นอนจั่งซี้
เออ
น่ะโอ้เบิ่งศพเพิ่นติ
บ่อยากถ่ายทางหน้าเนาะพี่น้องหน้าเนาะสายป่านเพราะว่า
มัน
แฟตมันแสบตา
แท้
แต่เฮาผู้ใหญ่
โอ้มันทันได้แนมเห็นดอกไป
แนมบ่เห็นดอกแต่มันก็แสบหลาย
แสบบ่
อืมแต่เฮาแนมเฮาก็ยังแสบตาคือกัน
เข้าไปแน่เอามันมูนจั่งซี้เด้อใช่บ่
โอ้ โอ้ไปหั้นแหน่จักหน่อยข้อยก็สิเอากินนม
มันก็บ่ให้เนาะ
เอากินนมแล้วก็นอน
เอามันกินนมแล้วก็นอนเนาะ
มื้อนี้
ใช่ปะโอ้เหี่ยวใส่ข้อยพี่น้องเอ้ย
คลิปก็บ่ได้ค่อยลง เหี่ยว
โอ้
<laughs> หน้าเหี่ยวซ้ำถูกหยังตกใจตึม
อุ่นว่ะมันร้อนใช่หนอ
<laughs>
ผมลงก็บ่ให้บัดนี้
จักหน่อยก็ไห้สักพัก
แหน่ จุกู
สายป่านมึงหันปิดปิดแพดก่อน
ฮาย อือ
อืม
อือเออมันก็เห็นอยู่เนาะ
นี่ มันเห็นแบบนี้เออ แต่ถ้าตอนทำอิฐหาบ่เห็นถ้าไปทางนั้นค่ะ
ตุ
สายป่านสายป่านยิ้มเบิ่งค่ะ
ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยิ้มเบิ่ง เออมันยิ้ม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 แม่นบ่วะเออ
มันได้จักมื้อแล้วบ่ยี่สิบสี่บ่
สบายดี ได้เช้ามื้อ
ได้ซาวแล้วบ่
เออเช้ามื้อหกชั่วโมง
นับได้เฉย
<laughs> เอ้า มันลงในคลิป YouTube หั่นเด้
โอ้
คลิป YouTube ของมันสิบอกว่าจักมื้อจักมื้อหั่นเด้อือ
บอกเบิด
อืม
เนาะสายป่านเนาะ
นะ
เนาะเนาะนะนะ
หน้าคือพ่อ เอาหน้าพ่อมาเบิดกระดูกกระเดี่ยว เดี๋ยวมันใหญ่มันก็บ่คือเนาะ
พ่อข้อยว่าหน้ามันดำน่ะงื้อข้อยแฮ่งดำ
เบิ่งแหน่ความมันดำค่ะ จนซ้ำสิซ้ำกันกับมือความมันดำ
ใหญ่เข้าไปมันก็ขาวมันเด็กน้อย
สายป่าน สายป่านเป็นคนดำเด้พี่น้องบ่ได้ขาวใดสีผิวดำดำ
แม่น มันสิดำมันมันแทะกันดิ
เบิ่งดูดิ มันมันก็เกือบเท่ากันคันเด็กน้อยขาวหั่นต่างกันเป็นเท่าไหร่
ทันได้ขาว
อันนี้มันบ่ขาว
สิดำคือน้าบ่าวมันบ่ได้เชื่อได้แนววะ
เขี้ยวก็สิเย็นจั่งซี้หวะ
เออแขวก็เยินแนวนี้แหละ
เพิ่นนอนเพิ่นอ้าปากอยู่ตลอด อ้าปากแออา
ฮะ
เขี้ยวก็สิเย็น
เงียชะกู
จัดการ
เออเงียฮะฮะ
อย่าใส่น้าบ่าว น้าบ่าวน้อยๆเนาะ เนาะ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 มื้อนี้เจ้าคือนอนเดึกแท้ลูกฮะ ฮะเจ้าคือบ่นอน
อืมให้เด้
ปกตินอนได้พี่น้อง
ให้เด้
บางมื้อก็นอนนะ นะให้ได้
อืม
ให้แล้ว ให้แล้ว ให้แล้วก็สิ เอาสายป่านนอนก่อนพี่น้อง ก็สิบ๊ายบาย พ่อแม่พี่น้องไปเด้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่เข้ามา
บ๊ายบายแน่
เบิ่งคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสายป่านบ๊ายบาย
บาย
บาย บ๊ายบายนะ
ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เอื้อยเพิ่น เลี้ยงลูก
เออ
ค่ากินค่ายาค่านมเนาะ
ค่าน้ำค่านมค่าแพมเพิร์ส
<coughs> ใช้คลิปมื้อมื้อละจักอันวะอันนี้
ค่าแพมเพิร์ส มื้อละหลายอันเลยสองสามอัน
สามบ่
อืม บางเทื่อก็สามบางเทื่อก็สอง
คือบ่ใส่ตัวแบบถุงตัวแบบซุปใส่ มันได้บ่ มันบ่ทันใหญ่บ่
อืมมันบ่ทันใหญ่มันใช้บ่ได้ แต่มี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ดอกให้เอาแบบผ้าอันนั้นนะมาแต่ว่าอีแม่ไปเสบ่ได้บอกอีแม่เนาะพี่น้องเลยบ่ได้ซื้อ ก็สิ
หาถ่ายเครื่อง
ขอบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องไปเด้อ
แล้วคือกัน
สายป่านกินนมนอนก่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ